สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแนนจะมาสอนเด็กๆเรื่องชุมชนของเรานะคะ เด็กๆมาดูกันว่าชุมชนของเราหมายถึงอะไรเอ่ย ชุมชนของเราก็หมายถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันในเขตหรือบริเวณเดียวกันนะคะ ซึ่งในชุมชนก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ รวมทั้งนะคะในชุมชนยังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกด้วยนะคะ เช่นช่วยกันดูแลต้นไม้นะคะ ต่อไปในชุมชนยังรับฟังความคิดเห็นของกันและกันด้วยนะคะ แล้วก็เราต้องเคารพกฎระเบียบของในชุมชนด้วยนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าในชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้างเอ่ย สถานที่แรกนะคะก็คือที่อยู่อาศัยค่ะ ที่อยู่อาศัยก็คือที่ที่เด็กๆคุณพ่อคุณแม่อยู่รวมกันนะคะ แล้วทำกิจกรรมร่วมกัน สองนะคะ โรงเรียน โรงเรียนก็จะมีคุณครูมีนักเรียนนะคะ เอาไว้ใช้ในการเรียนการสอนค่ะ ต่อไปนะคะวัดเป็นสถานที่เอาไว้ทำบุญ ซึ่งมีพระสงฆ์คอยอาศัยอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลนะคะก็จะมีคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ เอาไว้ดูแลเวลาเด็กๆเจ็บไข้ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ต่อไปตลาดก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขายของต่างๆนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบไปสถานที่ใดมากที่สุดเพราะอะไรนะ ลองส่งคลิปมาให้คุณแนนดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ